สวัสดีครับอยู่กับครัวสายจ๊วดคือเรานะครับลาบเป็ดพามาลาบเป็ดโอ้ในเป็ดไม่ใช่เกาะเป็ดอบตบ่ครับ
เป็ดอบต
ได้
ขั้นเทียเราก็ได้กิน แซ่บมีแต่คนโซ่ครับ
สวัสดีครับ อยู่กับครัวสายจ๊วดคือเรานะครับมื้อนี้ ลาบเป็ดพามาลาบเป็ดกับเชฟอุบลเชฟเขื่องในครับกำลังลกขนอยู่ คุณ ลาบเป็ดพี่น้อง
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ย กำลังหลบขนอยู่
โอ้ในเป็ดไม่ใช่เกาะเป็ดอบตบ่ครับ
เป็ดอบต
โอ้โห
อบตให้
ได้
ขั้นเทียเราก็ได้กิน มีชนะกันเลยได้กิน
โอ้ แม่นบ่ โอ้ยว่าเขาไห้เก่าละ โอ้ตัวใหญ่เนาะโอ้เป็นโลจักโลเลยนี่
สามกว่า
ปาดโอ้เอาครับลกขนอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวหาเนี่ยมาแก่จะมากัน <laughs> แก่ข้าวกัน แมนโอ้
หน้าอกหน้าอกมัน
เผาแล้ววะนี่
เผาแล้วครับ
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ทำรายการเผาล้นขนแล้ว
โอ้ตัวใหญ่คักเนาะครับ ป้าเห็นได้กินเบิด ไม่มีหลายคนอยู่ มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมากินน้ำกัน
เข้ามาเฮ้ยเอ้ยเข้ามาเฮ้ย
เป็ด อบตนาพาย
เนี่ย ไม่รู้จัก
มาครับ โอ้กำลังเชฟ เครื่องในคือเก่าเนาะ
คนเก่าคนเดิมแล้วครับ
เชฟแหลมกำลังจัดการอยู่ครับ ใส่ยังก่อนครับนี่ใส่เกลือ
เกลือถูอันควบมันควบหยังมันออกอะนะมันเป็นสูตร
อ๋อมันได้แค่สูตรบ่แล้วจึงอ๋อแม่นเนาะเอาเกลือใส่
เป็นสูตร โบราณสูตรอันทางบ้านพุ่นละเพิ่นพาเฮ็ด
อ๋อใบบักหุ่งอันนี้
ปูแหลมดิก็ลงปูแหลมไง เฮ้ยลงกับปูแหลมถ่ายคลิปลงกับปูแหลม
โอ้ยฟู
ลงกับปูแหลมหันหน้าหาน้าจอยไงน้าจอยลงให้จะได้รู้จักคนจะได้รู้จักกันเยอะ
เนื้อคั่วป่ะนี่ ปลาอ้วนเถอะเนาะเนื้อ มันพูดได้ยัง
หนังครับ
โอ้หัน
หันลาบ หนัง
ลาบไปได้ไปล้วนบ่ครับ
ผัด
ล้วนล้วนเอา
ล้วนให้มันชัดเชือดมีผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่จอยใช่
อ๋อ โอ้เจ็บคือ
โอ้ยแต่
กินง่ายหมดเนาะเว้ยเนาะ
เมื่อบาทตะพุ่นแล้วก็เห็ดขักไปได้ปิ้งไก่
อ้วนดีเนาะเป็ดเนาะ
ว้ายสุดยอดครับ
เอาคั่วละบาดนี่
เขา เหนียวมันกูไปจักไปซื้อได้เนาะ
ข้าวเหนียวนะ
ตอนนี้สมตำอยากกินกูจะไปซื้อใส่ร้านเอาแซ่บๆให้กินอย่าง
เออ
กูบอกกูเจอกูก็ซื้อให้มึงกินมึงกินได้ก็กินสั่น เขาก็ไม่บอก ไปจนย่ามบอกว่า ตอนนี้กำลังอันสิทอดหนังครับให้มันกรอบๆจังหน่อยแบบว่าบ่ล้วนบ่ล้วนร่วมกับเนื้อ
อันนี้สูตรได้ป่ะครับ
สูตรอันอุบลพุ่นละเครื่องในคือเก่าเหรอครับ
สูตรเครื่องในบ่
ครับ
อันนี้พัดบ่ครับพัดล้วนบ่ล้วนเนาะ
อันนี้มันบ่เชิงล้วนคล้ายๆทอดครับหนังทอดให้มันสิกรอบๆจังหน่อย
ถ้าเกิดว่าเป็นสูตรอันโบราณตะกี้เพิ่นสิห้อยต่อบ่ครับ
แม่นถือสูตรโบราณมันสิห้อยต่อผู้เฒ่าเพิ่นห้อยแล้วก็เอามาหั่นต่างหาก
เอามาซอยต่างหากอันนี้เฮาหั่นเลยแล้วก็มาล้วนเอาเนาะ
แม่น
เอาโอเคครับโอ้จัดการดีโอ้เชฟเนี่ยเนาะฮะหน้าที่เราว่าแก้เราว่าเรื่องไหน
แก่จักหน่อยแล้ว <laughs> หน่อยนึงแล้ว
อันนี้เมื่อกี้หนังบ่ครับนี่หนัง
อันนี้เนื้อร่วมเครื่องใน
หมอยหนูคนนี้มันงัวแท้อ๋ออันนี้คืออันนั้นก็อันล้วนหมู
อันนี้สายจ๊วดสายจ๊วด
โอ้แม่นล้วนหมู
ล้วนเป็ด
ล้วนเป็ดโอ้ลิ้น1,000แล้วครับพี่น้อง ใส่ไป3 โบก
เ
นื้อร่วมเครื่องในครับ
โอ้
คือกันนั่นล่ะ
เอา
พูดหนังอยู่
สุกแล้วบ่
แม่อย่ามาอันดาดเด้อสุกหรอกพอแล้วสุกหลายมันบ่แซ่บ
แม่
บ่หวาน
หวาน
แห้งหลายบ่แซ่บแม่
เอาต้มครับบัดนี้
ต้มเดี๋ยวเสียวใบม่อนมาใส่ได้บาน
มันล้วนแล้วครับบัดนี้
ล้วนแล้วก็สิมาลงน้ำกันนี่เด้อ เนี่ยอันดับ
ปรุงบ่บัดนี้
สิปรุงแต่ว่าอันนี้ขาดบ่ได้
โอ้นี่ล้วนแล้วเนาะ
ล้วนเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ขาดบ่ได้หรอกครับแป้งนัว
โอ้
ใส่จักหน่อย
ใส่หน่อยนึงใส่หลายแซ่บหลายครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยบ่แซ่บเลย
บ่แซ่บ
โอ้แน่นอนเลย
ใส่พริกให้เล็กหน่อยจักหน่อยครับ
ใส่หลายพอมาปรุงใหม่เพราะว่า
ปรุงให้เล็กน้อยให้เล็กน้อยให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้
แม่น
ขัว
เนาะ
แล้วแต่ปริมาณเด้อครับแล้วเบิ่งปริมาณเนื้อเป็ดเนื้อหยังบ่แม่นว่าอันคือใส่หลายแท้บ่แม่นเด้อ
แล้วแต่เบิ่งปริมาณพร้อม หรือจังไดครับ
แม่นถือ แล้วก็น้ำปลา
ใส่หลายเค็มหลายกันนี่เลย
พอประมาณก่อน ซีมเบิ่งว่ามันได้ที่เราไปนัวเราไป <laughs> นี่ครับบักนาวบาน
บ่สมบ่ครับ
บ่
ท่านบ่ได้กินสมๆเลยก็บ่แซ่บเข้าไปเนาะ
งาน
ลาบเป็ด
เริ่มสิคนแล้วเด้อครับ คนก่อนโอ้ ครับพี่บ่ได้
มาเล่นลูกบอลกันต่อ
เอาอะไรก็ได้
พี่เอาแล้วพี่เลย
แล้วมึงรู้เรื่อง
มันคือหอมแท้
โอ้สุดยอดเด้อครับ ลาบเป็ดบ้านเฮา บ่ได้ไปซื้อกรุงเทพกรุงไทยเด้อนี่เอามาแตะบ้านพุ่นเด้อครับนี่
แมนครับมา
อุบลพุ่นล่ะ
แต่ไอ
อุบลเขื่องในพุ่นล่ะครับ
อุบล เครื่องในครับ เครื่องในอุบล
อืม
โดยเชฟแหลม
อืม
เชฟแหลมยังก่อน
แหลมทองการแพทย์นะ
ส่งก็เองเลยก็เองนี่แหละ
อืม
อ้าว
เออ
กินอะไรกินกินได้กินเออเอาฮะ
กินได้ก็กิน กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกิน
เออเขาบอกว่ามีหยังกินแล้ว
บ่แม่งในครอบครัวเป็นหยังหรอก
ใส่ปะ ปลาแดกบ่เอาใส่ดอกคือ
บ่ใส่ดอกบ่ใส่ดอก
อืม
ปรุงนิดหน่อย อันนี้ครับปรุงกินในครอบครัวนะครับบ่ได้อันนี้บ่ได้อิหยังนะอันมากมายครับ
อืม
คือมีแต่คนในครอบครัวแหละ บางคนบอกว่าเฮ้ยคือว่าอันนี้
นี่ครับ อันผลสุดท้ายอันเครื่องปรุงสุดท้ายนี่คือผักนะครับลงแล้ว
ฮะ เอา
ต้นหอมผักชีบอกเขาแน่
นี่ต้นหอมผักชี
หอมบักซีแล้วก็
อืม
มะกรูดบ่
ขาดอย่างเดียวสะระแหน่บ่มีครับ
บ่ต้องใส่
บ่เป็นหยัง
ได้กันบ่
ได้
อ๋อ
ตัวนี้ลาบไทย
อืม
สะระแหน่สะระแหน่คือหยังวะ
สะระแหน่หอมห่อผักสะแงะอิหยังกันน่ะ
โอ้ ผักอันไปเรื่อย
ผักเสริมผักเสริม
เอาผักเสริม
อืม เรียบร้อยครับ
คนไทยอะเขาเอิ้น
เอาซิมครับ
อันนี้คืออัน
แซ่บปะ
เฮ็ดให้เล็กน้อยนะ เอามือเลยนะครับแซ่บแซ่บ
เอามือแล้ว
มือโลด
ไปไหน
บ่แซ่บมีแต่คนโซ่ครับ
ว้าย
<laughs>
<laughs> มาพี่น้องเขากินกันเนี่ย
แซ่บ ครับแซ่บแซ่บหลายครับ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
มามามาพี่น้อง เนี่ยครับลาบเป็ดสูตรอุบลครับ
โอ้สูตรอุบลสูตรเครื่องในเนาะ
แต่ว่าสิไปใส่เลือดต่างหากเด้อันนี้เฮ็ดให้เล็กน้อยบ่เป็นเลือดสดเด้ครับต้มน้ำร้อน
เดี๋ยวค่อยใส่
เอาน้ำต้มเป็ดนั่นแหละครับมาคั่น
เมื่อกี้อันลาบให้ผู้เฒ่าก็เล็กน้อยเนาะ
เนี่ย ให้เล็กน้อยกิน
อันนี้เอาเลือดใส่ครับ
ให้ผู้เฒ่ากิน อันนี้เลือดคั่นน้ำต้มร้อนๆเด้ครับบ่แม่นเลือดสดเด้ พูดอ่ะ
มันลวกมันสุกบ่มันสุกบ่
คั่น มันก็สุกกันแล้ว
บ่
ถามว่า 100% บ่ก็บ่ร้อย <laughs> มันก็มักจังซี่เนาะ
อืม อืม
พูดน่ะ
แม่นเลือดแปลงมันต้องแบบสีเลย
เอ้ยพี่น้องเอ้ย บางคนนี่เฮ็ดเป็นตอนอ้วนรั่วพุ่นเด้บ่ได้มาคั่นจังซี่เด้
เนี่ยครับ ขั้นโดนมาเรื่องไหนหรือบ่โดน
บ่คั่นให้เลือดมันแตกซื่อๆ
ว่าผู้ลินพันวะไอ
นี่ครับ
เดี๋ยว
คือเสร็จขั้นตอนแล้วครับนี่
อืม
เราก็สิเทลงเลยบานนี่ก็สิเทลงก็
อืม
ไปกินได้เลยครับ เนี่ย เรียบร้อยครับ
อ้าว เป็นไงครับ
รู้สึกว่ามันสิจางครับอันนี้ไอ้ที่ปรุงให้เล็กน้อยเราก็มาเพิ่มไหม ใส่น้ำกระเทียมดองจักหน่อย
อ๋อมันจะหวานหน่อยเนาะ
ครับ ซ่อนเนี่ย เสียบ
ลาบเป็ดมาเด้อพี่น้องเด้อ มากินกันนะครับ เป็นไหน
โอ้ยเสียบครับ คันบ่เสียบกับพุ่นละแงบอยู่โรงพยาบาล
อันนี้ก็เขาเฮ็ดกินในครอบครัวนะครับ
ซีมเบิ้งซีมเบิ้ง
นี่อยู่แล้วครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ ครับ มาครับมาเด้อครับเด้อ
ไม่ไงดิ
ใช้อันนี้หม้อต้มครับนี่
ครับผมหม้อต้ม
โอ้
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ครับ
บุ้ยใบอ่อนใส่บ่ครับเรื่องนี้
เชฟเล็บเชฟเพิ่นลืม
ลืม
เพิ่นลืมใส่อีก
มาสดน้ำโกโก้ได้
โอ้ยแซ่บแซ่บอยู่เดี๋ยวจะ
ครับ มาพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับนี่เฮ็ดเบ็ดเซ็ตเรียบร้อยเนี่ยพักเนี่ย กินเลยครับนี่โอ้ยแซ่บหลายครับพี่น้องคุยครับยังไง
แซ่บๆเนาะ
แซ่บๆครับมามามาครับมาพี่น้อง
ให้น้ำกัน
เนี่ย พัก ไอ้ผักกาดอันน้อยคือยังก็
ผักกาดหิน
ผักกาดหินไปเก็บมาตาหน้าพุ่นครับ หน้าข้องตัน
หน้าอะไร
หน้าข้องตัน ตลาดรถไฟข้องตันเหรอครับเนี่ยครับคุยครับยังไง มามามาพี่น้อง
โอเค อากะมากินกันนะพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อลาบเป็ด จากเชฟเขื่องในนะครับอุบล มาครับโอเคครับสวัสดีครับผม